สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องตะโกนะครับคุณผู้ชมครับจากอำเภอตาพระยาที่จะข้ามไปยังอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับขับรถมาจาก ตลาดโคกอีโดยนะครับซึ่งกำลังจะข้ามเขาช่องตะโกไปที่ อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นเขานะครับและฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปชมบรรยากาศของเขาช่องตะโกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับฝนตกปล่อยๆนะครับคุณผู้ชม ผมจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับให้คุณผู้ชมได้ชมวิวกันนะครับ บรรยากาศก็ รถเยอะนะครับขาที่จะไปยังตาพระยาไปยังสระแก้วนะครับ มาจากบุรีรัมย์รถเยอะเลยทีเดียวนะครับลงเขามา ส่วนผมก็กำลังขึ้นเขานะครับ รถที่สวนมาก็กำลังลงเขามา ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ กำลังขึ้นเขาแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ ขามาจากทางบุรีรัมย์จะมาตาพระยาก็เป็นทางลงเขาก็ จะใช้ความเร็วกันไม่ได้นะครับรถบรรทุกนะครับก็จะมาแบบ ช้าๆเลยนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับฝนตกถนนลื่นด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็ผ่านเขามาก็จะเข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เห็นมีป้ายแล้วนะครับว่า เขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นเขตบุรีรัมย์แล้วนะครับ ไปละหารทราย 39 กิโลนะครับ ดูจากป้ายนะครับ รถที่มาจากฝั่งทางบุรีรัมย์ที่จะไปตาพระยาค่อนข้างที่จะเยอะหนาตาเลยนะครับ ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะครับ ข้ามมาฝั่งบุรีรัมย์แล้วนะครับ ตอนนี้ ผมข้ามมาจากตลาดโคกอีโดยฝั่งอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ข้ามมาฝั่งอำเภอโนนดินแดงจังหวัด บุรีรัมย์แล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชม สองข้างทางก็มีพ่อค้าแม่ค้าขายของกันเยอะทีเดียว เสียดายนะครับคุณผู้ชมฝนตกไม่อย่างนั้นจะได้ภาพแบบ ชัดๆสวยงามนะครับ ของวิวสองข้างทางของภูเขาแต่ฝนตกนะครับ ฝนตกก็จะได้ภาพที่ไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่ไปอำเภอโนนดินแดง 21 กิโลนะครับ จากบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ